สวัสดีครับ พบกับผมนายปอ on my way เราอยู่กันที่สถานีปางต้นผึ้งนะครับผม วันนี้เรามากันที่สะพานปางต้นผึ้ง ตั้งอยู่ที่บริเวณด้านเหนือของสถานีรถไฟนะครับ อยู่ที่บ้านปางต้นผึ้ง ตำบลบ้านด่านนาขาม อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เป็นสะพานเหล็กหัวกลับ ตัวสะพานนี้จะเป็นโครงถักนะครับผมคล้ายกับรวงผึ้ง ซึ่งคาดว่าสร้างเสร็จในปี สองสี่ห้าสี่ ช่วงรัชกาลที่หก ก่อนที่จะโดนเครื่องบินทิ้งระเบิดจากสงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงประมาณปี สองสี่แปดหก ถึง สองสี่แปดแปด นะครับ สร้างความเสียหายหลายจุดในประเทศไทย รวมถึงสะพานปางต้นผึ้งก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน จนต้องทำการซ่อมสะพานใหม่ออกมาเป็นโฉมปัจจุบันนี้นะครับ ที่มีลักษณะโครงถักคล้ายรังผึ้งและมีลักษณะเป็นหัวกลับ เพื่อหลบซ่อนการพบเจอได้ง่ายของเครื่องบินทิ้งระเบิดอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับ
มันไม่มีที่เดินแล้ว ช่วยด้วย ตอนลงยังไงอะอ้วน
ก็บันไดนี่แหละค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่มีคนเดินนี่
ใช่ค่ะ อ่ะเฮียปีนขึ้นไป หึ
ยัง ยังก่อน ช่วยด้วย
ใจเย็น ตำแหน่งของตัวสะพานหัวกลับสะพานปางต้นผึ้งนี้จะอยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ ห้าหนึ่งศูนย์ บวกประมาณสัก เก้าร้อยห้าสิบ นะครับผม ตัวสะพานเนี่ยน่าจะยาวสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตรนะครับ นี่อยู่สูงจากพื้นก็น่าจะสักราวๆประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตรได้นะครับผม รอบข้างก็จะเป็นพื้นที่ป่าหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ปลูกต้นทุเรียนปลูกลองกองนะครับผม เป็นพืชผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสภาพโดยรวมของสะพานหัวกลับสะพานปางต้นผึ้งครับผม ชอบกดไลค์ กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ